โอ้โห ตลาดทองคำเพิ่งทำเรื่องใหญ่เลยครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยบทวิเคราะห์ฉบับมืออาชีพกัน ว่าเขามองสถานการณ์ล่าสุดนี้ยังไง แล้วเราควรจะวางเกมรับมือกับมันแบบไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามห้า อืม จำเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆ แต่มันคือ ใช่แล้วครับ สถิติใหม่ จุดสูงสุดตลอดกาล หรือที่เราเรียกกันว่า all time high ของทองคำเลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย มันเปลี่ยนเกมการวางแผนทั้งหมดเลยล่ะครับ ทีนี้คำถามที่อยู่ในใจของหลายๆ คนตอนนี้เลยก็คือ แล้วไงต่อ ราคาพุ่งไปขนาดนี้ แผนคืออะไรล่ะ เราจะทำอะไรกันดี ไม่ต้องห่วงครับ บทวิเคราะห์ฉบับนี้เขามีคำตอบให้เราแล้ว โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย จุดสูงสุดใหม่ตลอดกาล เรามาดูกันก่อนเลยว่าตอนเนี้ยสถานการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ คือในบทวิเคราะห์เนี่ยเขาฟันธงเลยนะว่าตลาดตอนนี้เป็น strong bullish คือเป็นกระทิงที่แบบแข็งแกร่งมาก ๆ เลย แล้วก็กำลังอยู่ในโซนที่เรียกว่า premium ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เทรนด์มันยังเป็นขาขึ้นแบบสุด ๆ นะ แต่ว่าราคาตอนนี้มันถือว่าแพงแล้วล่ะ ถ้าเทียบกับรอบล่าสุด เอ๊ะแล้วเขาดูจากอะไรล่ะ ถึงได้มั่นใจว่าเป็นขาขึ้น มันต้องมีเหตุผลทางเทคนิคสิ ใช่ไหมครับ อ่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันต่อในส่วนที่ สอง เลยครับ กับเรื่องของการอ่านโครงสร้างตลาดค่ะ ก่อนจะไปต่อขออธิบายคำนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โครงสร้างตลาดหรือ market structure เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาแบบง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือการที่เราดูว่าราคามันทำจุดสูงสุด จุดต่ำสุดยังไง เพื่อที่จะได้อ่านออกว่า เออ ตลาดมันจะไปทางไหนกันแน่ แค่นั้นเลยครับ ทีนี้พอดูโครงสร้างจริง ๆ นะครับโอ้โห ชัดเลย เห็นไหมคะว่ามันมีการสร้างจุดสูงสุดใหม่ หรือ higher high ตรง สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็มีจุดต่ำสุดที่ยกสูงขึ้น หรือ higher low ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบแปด ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันเกิด B O S หรือ break of structure คือราคามันทะลุกรอบเดิมขึ้นไปได้แล้ว นี่แหละครับ คือการยืนยันแบบชัดๆ เลยว่า ฉันเป็นขาขึ้นนะ ตอนนี้ที่เห็นราคาลงมาเนี่ย มันแค่ย่อตัวเฉยๆครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทิศทางหลักคือ ขึ้น ชัดเจน คำถามต่อไปก็คือ แล้วตรงไหนล่ะ โซนราคาไหนที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษ มาดูกันต่อในส่วนที่ สาม เลยครับ แล้วเครื่องมือที่นักวิเคราะห์เขาใช้หาโซนพวกเนี้ยก็คือเจ้าสิ่งนี้แหละครับ Fibonacci Retracement ชื่ออาจจะดูยากนิดนึงนะ แต่จริงๆ แล้วหน้าที่ของมันง่ายมากเลย มันคือเครื่องมือที่ช่วยเราหาว่า เอ๊ะ ราคาจะไปกลับตัวแถวๆไหน แนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงไหนบ้าง ประมาณนั้นเลยครับ อ่ะ ดูตารางนี้กันนะครับ นี่คือระดับราคาสำคัญสำคัญที่ได้จากการตีฟิโบนัชชีเลย ไล่มาตั้งแต่จุดสูงสุดที่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ลงมาถึงจุดต่ำสุดของรอบที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบแปด แล้วเห็นตรงกลางไหมครับ ที่เขียนว่า equilibrium ตรง สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยแหละ จุดนี้มันเหมือนเป็นเส้นแบ่งเลยนะ ว่าข้างบนคือโซนแพง ข้างล่างคือโซนถูก น่าสนใจมาก แต่ในบรรดาโซนทั้งหมดเนี่ย โซนไหนคือที่สุด นักวิเคราะห์เขาชี้เป้ามาที่นี่เลยครับ O T E Zone หรือชื่อเต็มๆก็คือ Optimal Trade Entry แปลตรงๆเลยก็คือ จุดเข้าเทรดที่ดีที่สุด นี่แหละครับโซนที่เขาเล็งกันอยู่ เอาละครับ หลังจากวิเคราะห์กันมาทั้งหมด ก็มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย ส่วนที่ สี่ ครับ แผนการเทรด มาดูกันว่านักวิเคราะห์เขาวางเกมไว้ยังไงบ้าง แผนหลักๆ ที่เขาเตรียมไว้เนี่ยมีอยู่ สอง แบบครับ แบบแรก แผน A คือ buy the dip อันนี้คือแผนตามน้ำเลย คือรอให้ราคามันย่อตัวลงมาที่แนวรับสวยๆ แล้วค่อยเข้าซื้อ ส่วนอีกแผนแผน B คือ sell the rejection อันนี้จะตรงกันข้ามกันเลยนะ คือแผนสวนเทรนด์เป็นการรอขายตอนที่ราคามันขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุด แล้วไปต่อไม่ไหว แล้วก็ร่วงลงมา มาดูรายละเอียดของแผน A หรือ buy the dip กันครับ จุดที่เขาเล็งจะเข้าซื้อกันเนี่ย ก็คือโซน O T E ที่เราคุยกันไป แถวแถวๆสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ถึง สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด หรือถ้ามันลงมาลึกกว่านั้น ก็จะมีอีกโซนคือโซน demand รออยู่ แน่นอนว่าต้องมีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss วางไว้ข้างล่าง ส่วนเป้าหมายก็มองไปที่จุดสูงสุดเดิม หรืออาจจะสูงกว่านั้นไปเลย ทีนี้มาดูแผน B กันบ้าง แผนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าความเสี่ยงสูงนะครับ และเขาไม่ได้คิดจะเข้าเลยนะ มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ว่า ต้องเห็นสัญญาณว่าราคาโดนปฏิเสธแบบชัดๆ ก่อน และต้องเห็นโครงสร้างใน time frame เล็กๆ มันพังลงมาก่อนด้วย ถ้าเงื่อนไขครบ ถึงจะพิจารณาเข้า ขายแถวแถวๆโซน สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็มองเป้าหมายลงไปข้างล่าง และแล้วก็มาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วล่ะครับ ส่วนที่ ห้า เราจะมาดูกันว่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป โดยเฉพาะช่วงที่ตลาดนิวยอร์กเปิด มันคือช่วงตัดสินเลยล่ะครับ ดูภาพรวมของวันนี้นะครับ มันน่าสนใจมาก เริ่มจากช่วงซิดนีย์ราคายังอยู่แถวแถวๆสี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด พอเข้าช่วงโตเกียว ราคาก็เริ่มขยับขึ้นมา และพอมาถึงช่วงลอนดอน บูมทำจุดสูงสุดใหม่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด โอ้โห แล้วทีนี้ตลาดสุดท้ายของวัน นิวยอร์กจะเล่นท่ายากแบบไหนกันล่ะเนี่ย โอเค มาดูฉากทัศน์ที่เป็นไปได้กัน แบบแรกเลยนะ คือไปต่อ หรือ continuation ง่ายๆเลยครับ คือแรงซื้อยังไม่หมด ตลาดนิวยอร์กอาจจะพากันดันราคาทะลุ พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ขึ้นไปอีก โดยมีเป้าหมายต่อไปที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คือแบบแรก ฉากทัศน์ที่ สอง คือการย่อตัวหรือ pullback ซึ่งสถานการณ์นี้แหละครับ ที่มันจะเข้าทางแผน A buy the dip ของเราเป๊ะๆเลย คือราคามันไม่ไปต่อทันที แต่ย่อตัวลงมาหาโซนซื้อสำคัญสำคัญของเราก่อน ไม่ว่าจะเป็นโซน O T E หรือ demand แล้วค่อยดีดตัวกลับขึ้นไปตามเทรนด์เดิม แบบนี้สวยเลย และสุดท้าย ฉากทัศนะที่ สาม คือการกลับตัว หรือที่เขาเรียกว่า distribution สถานการณ์นี้คือ ราคาขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุด แล้วไปต่อไม่ไหวครับ จากนั้นก็โดนเทขายอย่างรุนแรงกลับลงมาเลย โดยมีเป้าหมายลึกๆอย่าง สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเข้าทางแผน B Sell the Rejection นั่นเอง เอาล่ะครับ เรามีแผนแล้ว เรามีฉากทัศน์แล้ว แต่ทั้งหมดจะไม่มีความหมายเลย ถ้าขาดสิ่งนี้ไป ส่วนสุดท้ายซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด มันคือหัวใจของทุกอย่างเลยครับ นั่นก็คือกฎของเกม หรือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง และนี่คือกฎเหล็กเลยนะครับ เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์คนนี้ย้ำเสมอ เพื่อปกป้องเงินทุนของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ข้อแรกเลยนะ ห้ามไล่ซื้อที่จุดสูงสุดเด็ดขาด อย่าเด็ดขาดเลย ข้อ สอง ต้องอดทนรอให้ราคามันลงมาในโซนที่เราเล็งไว้เท่านั้น และโซนที่ดีที่สุดก็คือ สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ถึง สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด ข้อ สี่ ทุกครั้งที่เข้าเทรดต้องมี stop loss เสมอ และข้อสุดท้ายสำคัญมาก ๆ คือจำกัดความเสี่ยงในแต่ละครั้งไว้ ไม่เกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนทั้งหมด จำกฎพวกนี้ไว้ให้ดีเลยครับ และทั้งหมดนั่นก็คือการเจาะลึกบทวิเคราะห์นี้ครับ การวิเคราะห์เสร็จแล้ว แผนการก็พร้อมแล้ว ทุกอย่างถูกวางไว้หมดแล้วคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ ตลาดจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหน ฉากทัศน์ไหนกำลังจะเกิดขึ้นจริง